รสสตรอเบอรี่
อันนี้มะนาวเป็นยังไงครับ
เปรี้ยว
อันนี้ช็อกอันนี้เป็นยังไง เค็ม
เค็ม
อันนี้เป็นยังไง
ช็อกโกแลต
อร่อยไหม
อร่อย
หวานไหม
หวาน
<laughs> แล้วอันนี้จะกินอันไหนสามอันนี้
เอานี้ฮะ
โอเคค่ะ
อา นาโนอานา อา อา โออาอา
ไว้ทำอะไรคะ
เพลง
ไว้ฟังเพลง จมูกเอาไว้ทำอะไร
ไว้ได้กินดอกไม้
ตาไว้ทำอะไร
ตาเอาไว้ดูนก
ครับผมใช้สัมผัสด้านไหนคะ
ด้านไหน หู
ใช่ค่ะ ดอก
ดอกไม้ใช้อะไรดม
ใช้สัมผัสด้านไหนคะ
อ่า
หู
ฟังเสียง
หูอยู่นี่ครับ หูใช้การฟังเสียงมือ
ใช้ในการหยิบจับหรือสัมผัสสิ่งของ
สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning, student. Today we will learn about five senses.
Name is
John Mark.
Tamak Toyo Tampos.
I'm
I am T
four.
Four years old.
I study.
I study July Social School.
I'm in
I in
kindergarten.
Kindergarten
Two
Two
plus
plus
two.
Two.
สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning, student. Today we will learn about five senses.
I see
With my
with my eyes.
How do you spell eyes? E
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 Y
Y
E
E
S
S
Eyes.
Eyes.
โอเค เก่งมาก I smell smell
Smell
with my
with my
nose.
Nose แปลว่าจมูก
อืม เรา เราดมใช้อะไรดม
ใช้จมูก
โอเค
ไม่ใช่ตาดม
ค่ะ โอเค
I hear
I hear
with my
with my
ears.
Ears.
ต่อไปครับข้อ สี่ I taste อ่า ฉันสัมผัสรสชาติ with my อะไรครับ ด้วยกับอะไรครับ taste สัมผัสรสชาติด้วยกับอะไร
ลิ้น
ลิ้น ภาษาอังกฤษว่า tongue
ทั้งลิ้น
อ่า tongue I taste with my tongue.
ข้อห้า I touch
I
touch with my
with my
hands.
Hands.
Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea, milk tea, milk tea, just for me. Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea, milk tea, milk tea, just for me. Hot, hot, milk tea's hot, hot, hot. When I touch, nice, nice, milk tea's nice, nice, nice. When I smell sweet, sweet, milk tea sweet, sweet, sweet. When I taste hot, nice, sweet milk tea. Touch, smell, taste. Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea, milk tea, milk tea.
Small.
อ่าโอเค อันนี้อันไหนอันใหญ่
อันใหญ่ เอาอันนี้รสเปรี้ยว
อ่ะวงกลมลูกวงกลม เออแล้ววงกลม
I see with my eyes.
Eyes.
I hear with my ears.
Ears.
I smell with my nose.
Nose.
I taste with my tongue.
Tongue.
I touch with my hands.
Hands.
หู หูอะไรคะ หูอะไรพี่ไบร์ท
หูคู่กับฟังเพลง
หูได้ยิน
จมูก จมูกคู่กับดอกกุหลาบ มือคู่กับ ตาคู่กับ นี่ปาก
ปากทำอะไรคะ
ปาก
อันแรกก็จะเป็นหู หูได้ฟังได้ยินนะคะ เก่งมาก ต่อไปจมูก จมูก รับรับอะไรลูกค่ะ มือมืออะไรคะ สัมผัสเก่งมาก
แม่ครับมือใส่ลุงใช่ไหม
มือมีไว้อะไรลูก มือมีไว้จับไง
จับของครับ
ที่กำหนดไว้ รสเปรี้ยว ครับ รสหวาน รสเค็ม ขม ยาหรือถั่วที่ขมครับ
ยา
โอเค ครับ
แล้วก็รส
รสหวาน
รสหวานก็ต้องเป็นช็อกโกแลตโอเครสรส
รสลายต่อไปรสลายรสเค็ม
รสเค็มน้ำปลา
รสขม
รส
นะคะ ยามันขมนะ
แล้ว
กำลังมาปิดตาแล้วแล้วนะ ชิ้นนี้อะไร
อืมแม่กุญแจ
ใช่ไหม เปิดตาดูดิ
ใช่
จับ
มะนาว
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เห็นหรือเปล่า
ไม่ได้เห็นเราสัมผัสจากโลกมันกลมๆดิ
อ้าวปิดคืออะไรมั่ง
มะกรูดกับแก้ว
อ่ะ
ไข่ปะ
ถูกค่ะ
แก้วน้ำปะ
ค่ะ
แครอทปะ
ถูกค่ะ หยิบค่ะ
แก้วมังกรปะ
ถูกค่ะ อันนี้ค่ะ
ถ้วยปะ
เขาเรียกอะไร
กะละมัง
ถูกต้องค่ะ
หวี
ถูกต้อง
ตะกร้า กระเป๋าตังค์ น่าจะน็อต
ให้คุณครูดู
ง่ายมาก
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
ก่อน
กระเทียม
อ่า เปิดตาดูใช่เปล่า อ่า อ่า ปิดตา อันนี้คืออะไร
มะม่วง
เปิดตาดูใช่เปล่า อ่า อะไร
น้ำแข็ง
เย็นไหม
เย็น
ลองเปิดดูที่ใช่ไหม
อ่ะใช่เฉย
O O ตัวอะไรเนี่ย
ไอ
I แล้วก็ L ไม่มีตัวเดียวไหน
ยอเอาเงาง องออเอานอ
อเอาเอา
อเอาเอา
งอเอาเงา
นอเอาเงา
ตอเอาเตา
ตอเอาเตา
รองเท้าที่อับชื้น
你好吗？早上好，早上好，你好，你好，你好吗？晚上好。
เอีย อ่าจมูกภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะลูกใครตอบได้บ้างพัชราพรเก่งมาก ต่อไปต่อไปหู หูภาษาจีนคืออะไรลูก เออ อะไรนะลูก เออตัว เออตัว อ่าคำต่อไป จุยป้าจุยป้าภาษาจีนคืออะไรลูก จุยป้าปากเก่งมากกิติพัฒน์
สัมผัสทั้งห้าหนึ่งตาเอาไว้ดูสองจมูกเอาไว้ดมสามลิ้นเอาไว้ชิมสี่หูเอาเอาไว้ฟังห้ามือเอาไว้สัมผัส
ตาเอาไว้ดู จมูก เอาไว้ดมกลิ่น
ตาไว้มองดู หูไว้ฟังเสียง จมูกไว้ดมกลิ่น
จมูก ตา ลิ้น ตา
ตาไปแล้ว
หู แล้วก็มือ
สวัสดีค่ะ